ครับสวัสดีครับผม ไพโรจน์ พรหมสอนผอ.สพม.เลยหนองบัวลำพู วันนี้วันที่สิบสอง เดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งวันนี้เราได้จัดกิจกรรมเล็กๆในหน่วยงาน เพื่อสืบสานรักษา ประเพณีสงกรานต์อันดีเอาไว้ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ดังนั้น ก็ต้องขออภัย คุณท่านผู้บริหารและก็ครูผู้ปกครอง ที่จะมาร่วมงานก็ปีนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เชิญท่านมาตลอดจนผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เคารพที่ผม เคารพเชิญมาทุกปีปีนี้ก็ต้องขออภัยด้วยที่ ไม่ได้เชิญท่านมาก็ด้วยสถานการณ์โควิด ก็เกรงว่าจะมีปัญหานะครับก็จึงทำกิจกรรมเล็กๆภายในหน่วยงาน ประกอบไปด้วยผู้บริหารและบุคลากร ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะช่วยที่ช่วยกันรักษาประเพณีอันดีงาม ที่สืบสานรักษาวัฒนธรรมอันนี้ไว้ได้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ต้องขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้บังคับบัญชาที่ผมเคารพนับถือทุกท่าน เพื่อนผู้บริหาร ครูและบุคลากร ทางการศึกษาที่ไม่ได้มาร่วมประเพณีวันนี้ ก็ขอให้ท่าน จงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จด้วยความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการขอให้สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยทุกๆทท่านขอบคุณครับ
สวัสดีครับ กับผมนายอนุชาศิลาเกตผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงคาน วันนี้เป็นวันที่มีความสุขครับ เป็นวันปีใหม่ไทยเป็นวันสงกรานต์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพูโดยท่านไพโรจน์พรหมสอนก็ได้จัดกิจกรรมที่ดีๆเพื่อให้มีกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ผู้อาวุโส กับผมเองปีนี้ก็จะเกษียณอายุราชการนะครับก็ขอ อำนวยอวยพร ให้ท่านผู้บริหาร คุณครูสพม.เลยหนองบัวลำพูทุกท่านนะครับจงมีความสุขสดชื่นเปรมปี โรคภัยอย่าได้มีผ่านแผ้ว ลาภยศสรรเสริญสุขเวียนสู่เสมอมาศัตรูจงคาดแคล้วหลีกลี้ห่างไกลทุกท่านทุกคนคิดอะไรไม่ออกบอกอนุชาครับ
ครับเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะครับซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสิบเก้าได้จัดขึ้นในปีนี้ก็นับว่าเป็นกิจกรรมที่ ดีนะครับทำให้บุคลากรผู้บริหารประชาชนทั่วไปได้มีโอกาส ได้แสดงมุทิตาจิตกับผู้มีพระคุณนะครับคิดว่ากิจกรรมนี้ต่อไปน่าจะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ ลูกหลานได้ปฏิบัติตามกันไปเรื่อยนะครับในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกทุกท่านที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับหวังว่าปีหน้าคงจะได้พบกันอีกขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพูที่ได้จัดกิจกรรม วันสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยในวันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนกับผม นายสุนทรแดนดีนะครับก็จะเกษียณอายุราชการอีกห้าเดือนข้างหน้า ต้องกราบขอบพระคุณท่านผอ.เขตเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้จัดกิจกรรมนี้ หวังว่าพวกเราผู้บริหารสถานศึกษาผอ.กลุ่มต่างๆแม้แต่คณะครูอาจารย์ทุกท่านก็ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองตลอดไปครับขอบคุณครับ
เป็นพ่อแม่และปู่ย่าตายายเปลี่ยนไปต้องเตรียมใจเตรียมตัวส่งท้ายในวันสงกรานต์